ทุกคน นิ่งไว้ ใครแซงผมพัก ไป <laughs> ฮ่า ฮ่า วันผมเขาได้ เฮ้ยทำไมอ่ะบ้า ใครกันบ้างล่ะที่จะไม่อยากได้เงินไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าขนมและไหนจะค่าเติม Robux ของฉันอีกล่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อจะเป็นผู้ชนะส่วนคนอ่อนแออย่างพวกแกน่ะเหรอก็จะต้องถูกกำจัดออกไปยังไงล่ะ <laughs> เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอ mobydick Channel วันนี้ผมพาทุกคนอยู่ในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่าเกมกุ้งคอนเซปต์จะคล้ายๆกับ Squid Game เลยฮะผู้เหลือรอดคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัลสุดแสนจะยิ่งใหญ่ไปนั่นเองครับ
Wow.
ฉันต้องการที่จะขยายเวลให้ถึงคุณทุกคน ทุกคนที่นี่จะได้เข้าร่วม6เกมที่แตกต่างกันใน6วัน ผู้เล่นที่สามารถชนะได้ทั้ง6เกมจะได้รับเงินรางวัลสุดแสนจะยิ่งใหญ่นี้ไป <laughs> มาผมพร้อมแล้วสำหรับเกมแรก เกมแรกที่เราจะได้เล่นก็คือ เกม A E I O U ได้ละ ผมพร้อม ตอนนี้เรารับบทเป็นผู้เล่น3 4 6นะทุกคน ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะให้ได้เลยสำหรับเกมนี้นะ <laughs> กินไรวิ่ง มา เกาะกลุ่มกันไว้ทุกคน โอ้โห โอ้ มีคนโดนยิง เฮ้ยไอโปรแกรมนี้มันจะขยับ มันจะผลักเราทุกคน พระเจ้าโอ้ อย่าขยับไม่นิ่งไว้ โอเค เราจะไปได้อยู่ มีเวลาไม่ถึง1 นาทีแล้ววิ่ง วิ่ง หยุด อุ้ย ไอ้นั่นขยับไอ้นั่นขยับไอ้นั่นขยับนั่นขยับ ไป เราจะวิ่งเราจะวิ่งเราจะวิ่ง โอ้ยคนรอดเยอะมากอะทุกคน คือเยอะเวอร์ และตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมด26คน โอ้ยแล้วเงินรางวัลของเราเพิ่มแล้ว หายไป10ตอนนี้เหลือแค่26เงินรางวัล1 ล้านเหรียญ ต้องเป็นของเราแน่นอน เชื่อผม เราเข้าสู่เกมที่2และเกมนี้ก็คืออุ้ยเกมแกะน้ำตาล โอ้ my god รอบมันคืออันที่ยากที่สุดแล้วทุกคน แต่ผมก็มั่นใจว่าผมจะทำได้นะ ประเด็นคือมันแกะยังไงอ๋อมีเข็มให้ ได้เลยจิ้มแบบนี้หรือเปล่าโอเคแล้วก็ละโอ้ มีร้าวนิดนึง คำดาว ผมต้องใช้สมาธินะทุกคน ตัวนี้ยากเป็นส่วนที่ยากมาก โอเค อันนี้ไหลยาว เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ เราก็แค่เอาเข็มกริบ มีคนแตก มีคนแตกมีคนแตก อันนี้ยากอันนี้ยากโค้งนี้ค่อยๆจิ้มโจ๊ะ โจ๊ะ ได้อยู่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกโอ้ย กั้นหายใจกันเลยทีเดียว โอเคผมรอดทุกคน ตอนนี้มีคนโดนกำจัดเพิ่มไปอีก3คนเหลือแค่23เงินรางวัลอ๋อ1คนคือ 100,000 เหรียญสินะ มา เกมม้าหมุนสินะ อันนี้ก็มาจากหนังในภาคที่2สินะ ไป เฮ้ ฮ่อ ฮู้ ฮ่อ เฮ้
ลิงริงริง ริงริงริง
เฮ้ย5 วิสุดท้าย เราต้องเข้าห้องตามจำนวนที่เขากำหนดสินะ
2.
ทู ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งโอเคสวย โอเคสวย ฟอง A L T 1เอาละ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  มีคนไม่ได้เข้าห้องทุกคน ดูคนที่ไม่ได้เข้าห้องโอ้โห เรียบหอย เรียบหอย มันต้องเล่นทั้งหมดกี่รอบอะ เอาวะ รอบที่2ดนตรีมาได้เลย ฮ่อ ฮ่อ เฮ้ย3 วิ โฟกัสก่อนโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน เท่าไหร่3
3.
3คน ขอ2ขอ2ขอ2ขอ1ขอ1ขอ1คนเพื่อนขอ1คนเพื่อนขอ1คนไม่แล้วไม่เอาแล้วไปอยู่กับเพื่อนก็ได้ไม่อยู่แล้ว โอเค เรารอดอยู่ เฮ้ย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 เนี่ยนายไม่ตามเรามาไงนายไม่ตามเรามานายก็โดนกำจัดอย่างนั้นนะครับ หมดยังโอ้ยังเล่นอีกเหรอ17 วินาทีทุกคน เราจะต้องชนะให้ได้เกมนี้ ฮ่อ ฮ่อ เอากี่คนรอบเนี้ย เล็งประตูไว้ก่อนเล็งประตูไว้ก่อนวันผมเขาได้ เฮ้ยทำไมอ่ะเดี๋ยว กดไม่ โอ้ยไม่มีห้อง โอ้ my god ไม่มีห้องให้ผมไม่มีเลยไม่ จะตายจะแตก เมื่อกี้มันแค่ออเดิร์ฟทุกคนผมอยากทำให้คนได้เห็นไงว่าคนที่อ่อนแอมันจะเป็นยังไงรอบนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาจริงแล้วใครที่อ่อนแอก็ต้องโดนกำจัดไปส่วนผู้ชนะ ก็คือผมยังไงล่ะ <laughs> มาทุกคน เรามาเริ่มเกมแรกกันอีกหนึ่งครั้ง น่าจะเกมเดิมหรือเปล่า เอาแล้ว เราอยู่กับเกม A E I O U อีกหนึ่งรอบ ทุกคน นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน มันจะฆ่าทุกคน นิ่งไว้ รอบนี้ ในเมื่อเป็นคนดีไม่ได้ก็ต้องเป็นคนชั่วแล้วทุกคน ใครแซงผมพัก ใครแซงผมพัก ไป <laughs> มีคนโดนผลัก ไป อย่าแซงอย่าแซงไม่โดนมันไกลเกิน ตอนนี้เหลือ22คน ผมวิ่งเฮ้ยคาปิบาร่าคาปิบาร่า เฮ้ยไปไกลเกินไปไกลเกินเฮ้ยรอบนี้เราเป็นผู้เล่น086ทุกคน คาปิบาร่า <laughs> บอกแล้วไม่ได้ด้วยเลขต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยบนเอาด้วยคาถา เฮ้ยจะผลักพี่หรอไอ้เขียว หนูจะผลักพี่หรอไอ้เขียว โอเค ชิวฮิว บอกแล้วว่าพี่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยน้อง รอบนี้เงินรางวัลต้องเป็นของผม ถ้าไม่ได้เงินรางวัลผมจะไม่ยอมเลิกวันนี้ และตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมด16คน ว้าวนี่เงินของเราสินะ ตอนนี้คนโดนกำจัดไปแล้วทั้งหมด3คนเองเหรอ 300,000 เหรียญ และเกมที่2ก็คือเกมแกะน้ำตาลเหมือนเดิม เอาเบอร์2แล้วกัน โอ้ยโดนล้มอีกแล้ว เฮ้ยแต่ว่าผมมีประสบการณ์ละ เรามีประสบการณ์แล้วทุกคนมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา มาเน่เอาเส้นตรงๆก่อน ลากเลยจ้าอู้ มีคนโดนกำจัดตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ เดี๋ยวใช้สมาธิ นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ หักมุม อุ้ยรอบนี้เราไม่มีล้าวเลยนะ บอกแล้วว่าผมมีประสบการณ์มาแล้ว ตรงนี้ละยาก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  ตรงมุมอู้ สองคนเลยเหรอ ผ่าน แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วโอเค คนมีประสบการณ์อย่างเรามันต้องผ่านอยู่แล้ว ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนสุดท้ายสินะ เฮ้ยอันนี้เกมใหม่เหรอ ไม่ได้เล่นม้าหมุนหรอ มันคือเกมอะไรอ่ะมีขึ้นลิฟต์ด้วย โอ้จักรยา เราจะต้อง กดให้โดนสีเขียวสินะ ทุกคนตั้งใจ1 2 1 1 2 1อุ้ยอันนี้เร็วมาก อุ้ยแต่ เอ้ยอย่า ไม่โดนทุกคนตั้งใจ เอาชนะไอ้เขียวฝั่งนู้นให้ได้ ทุกคนนับ1 2ฮึบ1 2ฮึบ1 2อุ้ยไม่โดนทุกคนดึง อย่าไปยอมแพ้มัน กด ไหวชิวอุ้ยเรานำเพื่อน ทุกคนกด1 2กด รอ1 2กด ได้อยู่ พอดูตกไปแล้ว1คน พอดูตกไปแล้วเพื่อน อุ้ยไม่โดน1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1เลยเขียวคนเดียวเย้ โอเค เหลือกี่คน4คนสุดท้ายโอกาสได้เงินรางวัลของเราเริ่มเยอะแล้วทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า และเงินรางวัลของเราตอนนี้ 1,500,000 เหรียญ มามันมีทั้งหมด6เกมใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่4โอ้ สะพานกระจก รอเพื่อนบอกให้รอว่ะ แต่ว่าเรามีเครื่องทดสอบกระจกอยู่นะทุกคน เฮ้ยนายมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอให้เขาโดดไปก่อน แล้วเราโดดตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดอันนี้เดินตามหลังเพื่อนไม่ตกกระจกเชื่อผม เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย เอ้ยโอ้ มีคนร่วงมีคนร่วง ยืนไม่ดีก็ร่วงไปนะครับ เดี๋ยวไอ้เครื่องทดสอบกระจกผมใช้แผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายผมก็ใช้ไปดิไปก่อนไปเลย เฮ้ยคิตตี้มันใจกล้าว่ะ มาทุกคนรอบนี้ผมจะใช้เครื่องส่องกระจกนะ ผมจะส่องบานขวา ถ้าเขียนโอ้ ไม่ต้องสั่งแล้วไม่ต้องส่องแล้วโอเคถ้าเกิดเขียนแบบนี้คือไปได้ เฮ้ย เหลือแค่เรากับนายสินะผู้เล่น319กับผู้เล่น086 สองคนสุดท้ายกับเงินรางวัลเท่าไหร่ เงินรางวัลของเราตอนนี้ 1,700,000 เหรียญมันจะเป็นของใคร ของนายหรือของเรา และเกมสุดท้ายก็คือ เกมอะไรเอ่ย ฮะ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อต่อยให้สู้กันเหรอ ได้เด้ รู้จักสิทธิ์บัวขาวน้อยไปแล้วโดนไปหนึ่งหมัดไอ้น้องมาอิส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 โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับ มาดิครับ เฮ้ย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  แยบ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 ซิกแซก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  ได้อยู่ปรับเข้าไปหนึ่งที ไปไม่โดน มาดิมาดิอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีดิครับอย่าหนีดิครับ มาดิไม่โดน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 เจ้าเจ้าเจ้า ยังตั้งหลักมาดิโดนไปหนึ่งที มาครับผม เฮ้ยเลือดผมเหลือเกินครึ่งอะเลือดผมเหลือเกินครึ่งอะครับเลือดผมเหลือเกินครึ่งอะครับ เหลือเกินครึ่งอะครับนี่คือชัยชนะครั้งแรกของผมเลยนะครับ และผู้ชนะวันนี้ก็คือหมายเลข086
และนี่ก็คือ Squid Game ใน Roblox นั่นเองครับผม เพื่อนๆ น้องๆ ได้ไปลองกันแล้วหรือยังครับ ใครลองไม่ลองสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย รวมถึงอยากจะให้ผมไปลอง map ไหนใน Roblox เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลย เพราะว่าผมจะเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox มากขึ้นแล้วนั่นเองครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แต่ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ลาทุกคนไปเรื่องจริง bye bye สวัสดีครับ